Neos มันคือ Elemental Hero พิเศษ ซึ่งเป็นการ์ด monster ปกติเผ่านักรบธาตุแสงเลเวล เจ็ด ที่มีพลังโจมตี สองพันห้าร้อย และพลังป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้มีบทบาทอย่างมากในอนิเมะยูกิโอ จี เอ็กซ์ ตั้งแต่ซีซั่นสองครึ่งหลังจนจบภาค ในฐานะ S การ์ดหลักของยูกิจูได ซึ่งตามเนื้อเรื่องแล้ว Neos คือการ์ดที่ถูกออกแบบโดยจูไดเอง แล้วให้ไคบะคอร์ปอเรชั่นใส่ดาวเทียม ส่งขึ้นไปในอวกาศ ในตอนที่เป็นผู้ชนะงานแข่ง duel ตอนเด็กๆ แล้วมันก็ได้รับพลังจากความมืดอันเที่ยงธรรม และโลมาวิตฐานเอ้ย Neo-spacian จนกลายเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่ไม่ใช่ ฮีโร่อวกาศ แล้วยังได้รับเกียรติให้พีชีพใส่เดียวกับโอซิริสในตอนท้ายเรื่องอีกต่างหาก
Wow.
ในฐานะการ์ดจริง Neos มีความเป็นเอกเทศแยกจาก Elemental Hero หลัก เพราะมันจะมีลูกเล่นในการฟิวชั่นกับเหล่า Neo-spacian monster เอเลี่ยนโคตรอ่อนแอที่ใช้งานอะไรไม่ค่อยจะได้ ยกเว้นฮัมมิงเบิร์ดกับกันโม ด้วยวิธีพิเศษที่เรียกว่า Contact Fusion ซึ่งก็คือการฟิวชั่นโดยไม่ใช้การ์ดฟิวชั่น แต่เอาวัตถุดิบบนสนามสับเข้า deck แทน ฟังดูเหมือนจะดีแต่ไอ้ร่างฟิวชั่นของ Neos พวกนี้ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ในช่วง End Phase มันจะโดดกลับ Extra Deck ทันที ซึ่งถ้าเป็นแค่พวกร่างธรรมดาก็จะกลับไปเฉยๆไม่มีอะไร แต่พวกร่างขั้นสูงที่ใช้วัตถุดิบสามใบ จะมีเอฟเฟกต์ที่จะทำงานตอนมันกลับ Extra Deck อีกด้วย
Okay.
ในช่วงแรกที่เปิดตัวมานั้นบอกได้เลยว่า เอาไปให้บิดาท่านเล่นเถอะ คือ Contact Fusion มันเอา monster วัตถุดิบกลับ deck แต่มันไม่เอากลับมาบนสนาม
何？
นั่นคือหนึ่งในความลำบากที่จะ combo fusion ต่อ แล้วความลำบากอีกอย่างคือมันใช้ Neos บนสนาม monster level เจ็ดเลยนะ ถ้าไม่อยากจะทำอย่างนั้นก็ต้องใช้ Miracle Contact ที่จะช่วยแหกกฎที่ตัวเองตั้งไว้อีกที
Oh no!
แล้วพวกร่างฟิวชั่นมันกลับ Extra Deck มันทำสนามเราโล่ง แล้วถ้าอยากให้มันอยู่ต่อก็ต้องใช้การ์ดช่วยอีก มันไม่มีความลื่นเลยในการเล่น ถึงจะเอาการ์ดเสริมของ Elemental Hero มาใช้ได้ก็เถอะ นั่นทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะเอา Neos ไปใช้แค่อัญเชิญ Rainbow Neos ซึ่งก็น่าจะเก่งที่สุดในหมู่ Neos แล้ว แถมมันไม่กลับ Extra Deck ด้วย ส่วนไอ้ตัวทองทองนี่ก็ช่างแม่ง <laughs> ไม่น่าต้องนับ เวลาไม่พอครับถมถุยต่อคลิปหน้าแล้วกัน